หันหลังเลยหันหลังเลยจ้าหันหลังเลยเหยียดเลยเหยียดขาเลยอ่า เป็นอะไรมาพี่ผู้ชายเป็นอะไรมา
โดนของใจ
โดนของใส่ อ่าพี่ผู้หญิงเป็นอะไรมา
ปวดบ่าข้างนี้
โดนอะไรมา ไม่รู้โอ้อ่ะรีบไปนะทำไมพี่บอกว่าโดนพวกของล่ะ
ไม่รู้
เพราะว่า
ของก็คือคุณใสถูกต้องไหม
ถูกครับ
เออ มีคนบอกเหรอ
ไม่เพราะว่าเหมือนความรู้สึกมันเหมือน
เออ
เขากดลงไป
มันกดตอนกี่โมง รู้ไหม
หรือว่า ตอนนอน
อ๋อ ตอนเราหลับอยู่
ใช่แล้ว
ตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่ประมาณสักเอ่อสองสามทุ่ม
อืม
แล้วก็จากเที่ยงคืนไป
อืม
ครับ
เป็นเป็นเวลานี้บ่อย
ใช่ใช่ก็สามปีแล้วครับ
ๆ เป็นสามปีแล้ว แล้วไปแก้ที่ไหนมาหลายที่ยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ไม่ไปแก้มาสักที่เลย
ครับ
มาที่นี่เลย โดยตรงเลยเหรอ
ครับ
เอา
ใช่หนูดู TikTok หนูเลยก็พาแกมา
เอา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 เออเราช่วยฟรีอยู่แล้วนะ มาสบายใจได้เนาะเอาพี่ให้แฟนพี่อธิษฐานในในคอหน่อยเนาะ
ครับ
เออเอาคุณพี่อธิษฐานหน่อยเร็ว อยากได้เลยขอนะ เออ อธิษฐานเอาอ่ะผมจะขัดแล้วนะ อันนี้คนละคนนี้หนักหน่อยนี่เป็นหนักหน่อยไปไปทำบุญทีละร้อยสองร้อยให้ครบหกร้อยได้ไหม
ได้ครับ
เออชำระหนี้สงฆ์อย่างเดียวนะ ตู้ไหนก็ได้นะ
ครับ ครับ
ให้พี่ก็ทำคนละหกร้อยนะ
ครับ
วัดไหนก็ได้ใกล้บ้านพี่แหละนะ
ครับ
เออที่นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้วให้พี่ไปทำบุญที่วัดเองนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเคาะไอ้ไอ้โหงเปรตงูพญานาคอันนี้หกเสียนเลยหกหัวเลยพี่ใจโหงเนี่ยนะเจ้ากรรมทั้งหมดนะแล้วนึกถึงอ่าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองด้วยให้ท่านช่วยด้วย
ของใคร
เอาเสร็จทั้งตัวแล้วนะพี่นะหัวจะหลดเท้าเลยนะเดินดูโล่งไหมพี่
แบตหมด
อืม
เห็นผ้าเล็บมา
ยังไง
บอก
เอาว่าดีแล้วอ่ะสัมภาษณ์พี่เอ็มนะศูนย์ถึงร้อยพี่โล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เออล้านเปอร์เซ็นต์ก็ดีนะ
จอแตกเลยในล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เกินร้อยนะ
ครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เออล้านแตกวันแรกก็พี่นะนะ เออโชคดีนะ
จอแตกเลยล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เข่ามันหลุดด้วย เมื่อกี้ผมเสกทั้งหมดเลย ทั้งตัว
ทำไม ทำไมอาจารย์รู้
เอ้า ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิ
อ่าหันสัมภาษณ์หน่อย เออ งงไหมทำไมผมรู้ว่าเข่าหลุดจริงไหม
อ่าใช่ว่า
เออ
ว่าอยากรู้ว่าทำไมอาจารย์รู้
เออ
ว่าหัวเข่ามันมีปัญหา มันหลุดข่าวที่โดนที่เนี่ย
ฮะ
โดนที่ว่าโดนใส่
มันหลุดไง เสกให้หมดแล้ว มันตรงหมดแล้ว
ตาก็มองไม่เห็นมันนี่
ดีขึ้นไหมล่ะ
ว่าง
ครับ
หนึ่ง
ก็ไม่เสียแรงที่มาหาอาจารย์
อ่าช่วยฟรีไหมบอกสับอกหน่อยช่วยฟรีไหม
อ่าช่วยฟรีครับ
เออ แล้วพ่อแม่พี่น้องบอกหน่อยที่เขามีปัญหาทุกข์ใจแบบป๋าน่ะ เชิญมาได้นะ
เอ่อ ก็ถ้าไม่มาที่นี่ก็ไม่รู้มาที่ไหนแล้วครับ
ครับ
เพราะดีที่สุด
อ่าครับขอบคุณครับป๋าครับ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 เอออ่ะ
ครับ ครับ
มี
คนนี้นะคะ
ที่
ก้มเลยนะก้มนะพี่
ครับ
ครับ
มีติดบนด้วยนะเนี่ยนี่เขียนนกฮูกเลยนกฮูกเลยพี่ทำอะไรเนี่ยเนี่ยร่มดำอย่างเดียวนะเนี่ยสามร้อยนะ อันนี้ต้องซื้อร่มดำอย่างเดียวนะพี่นะ
ค่ะ
ไปไปถวายพระสงฆ์นะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วนะหายแล้วนะลองเดินดูเอาสร้อยไหมผมก็ได้พี่มาลองเดินดูเนาะว่าโล่งไหมเนาะไม่มีอะไรแล้วนะตรวจแล้ว
ตอนนี้
เป็นไงโล่งไหม
ลง
เอออ่ะศูนย์ถึงร้อยโล่งโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออโชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ